touronthai Channel สวัสดีครับ พบกับ YouTube เดินทางท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้ อยู่ที่นครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อมาโคราช เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้ดีและ จะต้องมาที่นี่ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมนั่นเองนะครับ วันนี้มีรายงานบรรยากาศสดๆมาให้ชมกันจากลาน ย่าโม นี่เป็นบรรยากาศณเวลานี้นะครับผม ก็ยังคงมี ประชาชนเดินทางมาสักการะกราบไหว้ย่าโม กันอย่างคึกคัก แม้จะอยู่ในช่วงการระวังการระบาดของ โคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะครับ อย่างที่เห็นครับผมก็ยังมีมาไม่ขาดสาย และตอนนี้ได้ยินมาว่ามีกองถ่ายมาทำรายการด้วย บังเอิญมาเจอกันพอดีพอดี ส่วนจะเป็นกองถ่ายรายการอะไรนั้นก็คอยติดตามชมกันไปครับ น่าจะ on air เร็วๆนี้ คนเยอะเหมือนกันครับ ตอนนี้ยังมี เดินไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ย่าโม อ้าว เกือบจะไปเดินตัดหน้ากล้องเขาซะแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา เดินชมรอบๆบริเวณดูครับ อันนี้ก็ เนื่องจากเป็นไลฟ์ มาพบกับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงาน นครราชสีมา คุณไก่
พี่ปาร์คเดี๋ยวนะ พี่ปาร์ค
เป็นไงมาไงครับ
พาของทีมกรุงเทพอะส่วนกลางกทฟมาถ่ายคลิป
ททท.มาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาจากส่วนกลางนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
อ๋อ ผมก็นึกว่ามาถ่ายรายการอะไรกัน นี่ก็เป็นพี่ไก่นะครับ จากททท.โคราชครับ
อ๋อ
แล้วก็นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบลานอยู่เป็นระยะ แล้วก็ ทุกคนก็จะใส่หน้ากากอนามัยครับ แล้วก็ เว้นระยะห่าง ก็มีการป้องกันตัวกันตามระเบียบ ที่ทางราชการประกาศให้นะครับ ก็ ส่วนศาลาทางด้านข้างประตูชุมพลก็จะมีการ รำแก้บนถวายเห็นอยู่ไกลๆครับจากตรงนี้ โอเค และนี่ก็เป็น อีกหนึ่งเรื่องราวการเดินทางที่เอามาฝากกันครับจาก touronthai Channel แล้วอย่าลืมกดติดตามกันนะครับผม กด Subscribe ด้วยนะครับ หรือว่ากดกระดิ่งด้วยก็ดี แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ